สวัสดีค่ะ เจอกับแม่โจ้กกอกนะคะ ฝนมาแล้วนะคะ เอาจะทันไหมเนาะลำเนี่ยฮะ ฝนมาแล้วนะคะ ฝนมาแล้วค่ะ ฝนกำลังมานะคะ จะทันไหมคะ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ
ฝั่งขวาหน่อยนะสิเดี๋ยวดูภูเขาทางขวาหน่อยนะ
ถ้ามาทางนี้แล้วเร็วแต่ทางนี้มาช้าอยู่
มาแล้วเนอะ ไม่แน่แล้วพี่จิมว่ามันมา
อันนี้มันใกล้เด้
ถึงบ้านยายอุ่นแล้ว
พายุนะ
ถึงมันอยู่แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ล่มอยู่ไหนเนาะล่ม
ตอนนี้นะคะฝนกำลังขึ้นรถทัวร์มานะคะ
ฝนกำลังมาครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ
ขึ้นทางด่วนมาแล้ว ขึ้นทางด่วนมาแล้ว
เอาเลยเอาเลย
น้ำมนต์บอกว่ารีบด่วนด่วนน้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์กลัวฝนแล้วนะคะ เอาเลย เอาเสียงเพลงมา
ตั้งแถวค่ะตั้งแถวเลยค่ะ
ต้องรีบนะคะ ต้องรีบนะคะ เพราะว่าฝนมานะคะ
ไม่เรียงห้าก็ได้ เอาไปนั่นก็ได้โอเค
ทำเวลานะคะ ให้รำเสร็จก่อนนะ ฝนค่อยมานะคะ
น้องพลอยก็รอลุ้นนะคะว่าจะรำจบไหมนะคะเพราะว่าฝน
ตอนนี้ก็ลงเม็ดแล้วนะคะ
ปล่อยๆแล้วค่ะตอนนี้
มาค่ะ มาติดตามกันนะคะ น้องพลอยน้องน้ำมนต์
ครับ
องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู แม่บ้านบ่าวหอมแล้วก็น้องลาล่านะคะ
สวัสดีนะครับ ได้เป้ครับ
อันนี้
เป้ที่ให้มาครับ
รำให้ FC ของแม่บ้านบ่าวหอมนะคะ
เป้กับเสื้อครับ เป้ ครับให้เป้มา
ฝนตกแล้วค่ะ
ฝนตกแล้วแม่ฝนตกแล้ว
ลมมาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วลมมาแล้ว เอาแล้วภาพเริ่ม
อะไร
แล้ว จบไหมครับมารอลุ้นกันครับเอา ยกยก ยกยก
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลองผ่านไหมฝน
บุญรอดพาเฮงค่ะ จะจบหรือเปล่าคะพ่อเสี่ยว
ลองดู น่าจะสูสีเพราะว่านู่นขาวมาแล้วนู่น เลยบ้านเจ้ามาแล้ว ยกยก ยกยกว่าไม่ยวกเลยวันนี้
น้ำมนต์แล้วก็น้องพลอยเนาะแล้วก็แม่เบาหอมแล้วก็
มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ
ลาล่า
ให้จบก่อนเด้อ
ให้จบก่อนนะปู่ปริจิตปัดเป่าไปทางอื่นเด้อ
ให้รำเสร็จก่อนนะคะ ค่อยตก
แล้วฝนมาแล้ว หลบก่อนนะครับฝนมาครับทุกคน
น้ำนมก็ไปมองเมฆไปนะครับ
กราบไหว้ องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจ
ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ไปด้วยนะคะ
ประสงค์
ดูฝนไปด้วยค่ะ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลจากปังคนไร้โรคา
กดไลค์นะครับก่อนที่ต้องวิ่งหลบฝนแล้วกดไลค์ให้ทันนะครับ กดไลค์ก่อนนะครับ ฝนลงมาแล้วนะฝนมาแล้วนะรีบกดไลค์ก่อนนะเดี๋ยวจะต้องวิ่งหลบฝนแล้ว
ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ฝนมาแล้วนะคะ รีบเลยนะคะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตุ้มดงหลวงนันทาน
แม่เบาหอม
บุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี
อย่าเพิ่งมาแรงเด้อค่ะเด้ อ
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ให้จบก่อนนะ
อย่าลืมเข้าไป
เมืองไทยละ
คะ
กด
เมือง
อีกแป๊บ
ไลค์กดแชร์กด
ไทยเฮา
นึงนะคะปู่
ติดตามบุญรอด พาเฮงด้วยนะคะ
ให้รำถวายให้เสร็จก่อนค่ะ
ขอกรุณาค่ะสงสารเด็กค่ะ เพราะว่ายายก็ต้องทำงานเมื่อยเนาะ ค่ำไม่ได้ยืนคืนบ่ได้นั่งค่ะ เพราะว่ามาทำคลิปให้บุญรอดและทำคลิปให้ตัวเองค่ะ
เจ้าเอ๋ยลัตนานอปูลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปูขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
ตี 1 ตี 2ตี 3ก็ยังไม่ได้นอนค่ะ FC ค่ะ
สู้ ละแม่นโด่งดัง
ขอให้
หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูละปูซอยปู
ปูปริจิตปัดเป่า ผลไปทางอื่นโอ้โหมันเรื่องจริงนี่ว่าปัดเป่าไปจริงๆด้วย
มาก่อน
ไม่เห็นจะมาเลยค่ะ FC ค่ะ
ในที่สุดก็จบเพลง
ให้ปัดเป่าขอให้ลำให้จบเลยนะคะ
ลงมาเม็ดหนึ่งนะคะ
ดีค่ะคุณปู่ขอบคุณค่ะ
แค่ลงมาก่อน
ท่านเอ๋ยออกสิลำนอละแม่นลงไหว
มาดามน้อยแล้วก็น้องน้ำมนต์ค่ะ แล้วก็ย่าคำใสแล้วก็แม่เบาหอมแล้วก็ลาล่าค่ะ
สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านละแม่นล้นเต็ง
ค่ะ ดาเพื่อนรองค่ะขอบคุณนะคะ
รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ยั่วยั่วยั่ว มาดามน้อยนี่ใช้ชิ้นอย่างวะ มาดามน้อยใช้ชิ้นอย่างเนาะ ยายวันนี้ลุงไปรับน้องใบบุญจ้าโบเป็นอย่างเพราะเราก็ต้อนรับแขกอยู่นี่ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าลุงอยู่มันจะปวดหัวปวดสมองนะ เอาอีกแล้วอีตาตั้มนี่ก็ได้ ขอขอบคุณค่ะคุณปู่ค่ะ
ค่ะมากับปาฏิหาริย์
โอ้โห ผ่านไปด้วยดีเนาะ
มากับปาฏิหาริย์นะคะ
โอ้โห
ทั้งที่ว่า
มากับปฏิหารย์ใจ
ฝนมานะคะ แต่กลับว่าต้องรำจนเสร็จนะคะ ฝนก็ยังไม่ได้ตกนะคะ ลงเม็ดปล่อยๆนะคะ
ค่ะ
เลยนะครับ
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะเด้
บอกค่อยเลยไม่ได้เลยบอกค่อย
อ